อีกหนึ่งเรื่องใหญ่ที่ไม่พูดถึงไม่ได้ นี่คือเรื่องระดับประเทศ ระดับเอเชีย ระดับโลกก็ว่าได้ นั่นคือเหตุการณ์ที่ชายแดนไทยกัมพูชานะครับ ก่อนจะไปไล่เรียงลำดับเหตุการณ์ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาผมเข้าตรงนี้เลย เมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมาครับ มีรายงานด่วนมาจากกองทัพบก นี่คือคำสั่งของกองทัพบกที่เพิ่งออกมาก่อนเที่ยงไม่กี่นาทีนะครับคุณผู้ชม สั่งควบคุมการเปิดปิดจุดผ่านแดนทุกประเภทตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา โดยให้คำนึงถึงความจำเป็นในการทำมาค้าขายและความเป็นอยู่ของประชาชนทั้งสองประเทศ แต่หากมีความจำเป็นเพื่อปกป้องอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของประเทศไทยและรักษาความปลอดภัยของประชาชนคนไทย ก็จะมีการกำหนดให้เปิดหรือปิดจุดผ่านแดนแห่งใดแห่งหนึ่งหรือทุกแห่งตามแนวชายแดนภายใต้เงื่อนไขหรือเงื่อนเวลาใดตามที่เหมาะสมก็ได้คุณผู้ชม ผมแปลไทยเป็นไทย ก็คือตอนนี้หลังจากที่เมื่อวานเนี่ยสมช.สภาความมั่นคงแห่งชาติเขาได้ประชุมกัน เขาก็ได้มีคำสั่งมาเพราะว่ากองทัพบกเนี่ยเขาอ้างตามที่สมช.ประชุมเมื่อวานนี้ บอกว่าเนี่ยจริงๆที่เขาร่ายยาวมาเนี่ยคือเขาร่ายยาวถึงพฤติการของฝั่งกัมพูชาฮะเห็นไหมฮะสภาความมั่นคงแห่งชาติได้มอบหมายให้กองทัพบกดำเนินการควบคุมการเปิดปิดจุดผ่านแดนทุกประเภทตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาเพื่อรักษาความมั่นคงของชาติได้ตามความเหมาะสมกับสถานการณ์แปลว่าตอนนี้หน้างานว่ายังไงจัดการได้เลยนี่นะฮะนี่คือล่าสุดจริงๆครับเป็นรายงานด่วนมาเลยนะครับแปลว่าถ้าจุดใดจุดหนึ่งมีปัญหาทหารสามารถสั่งปิดได้อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับไม่ใช่ว่าสั่งปิดถาวรหรือปิดทุกจุดนะฮะไม่ใช่นะครับแต่ให้อำนาจทหารกองทัพภาคที่หนึ่งกองทัพภาคที่สองคุณมีอำนาจในการพิจารณาเลยว่าจุดไหนควรปิดจุดไหนควรเปิดเวลาไหนควรทำอย่างไรนี่คือล่าสุดจริงๆคุณผู้ชมเอาละฮะเรามาไล่เรียงหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาที่รัฐบาลถูกวิพากษ์วิจารณ์ไม่น้อยว่าช้าเกินไปหรือไม่นะครับนั่นทำให้คนไทยบางส่วนอย่างกลุ่มคปทนะฮะผู้ชุมนุมกลุ่มเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยเขาเดินขบวนกันไปที่กระทรวงกลาโหมชูปี๊บติดรูปของคุณภูมิธรรมเวชยชัยรัฐมนตรีกลาโหมแล้วเอาขวดนมจิ้มปากลักษณะว่าไม่กล้าทำอะไรหมกอยู่แต่ในปี๊บหรือเปล่าเพราะผู้ชุมนุมมองว่ารัฐบาลนิ่งเกินไปต่างจากฝ่ายกัมพูชาที่เขารุกล้ำมาเรื่อยๆแล้วฝั่งนั้นก็ขยันแถลงขยันโพสต์ข้อมูลต่างๆเกิดคำถามอีกว่าแล้วนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรของเราทำอะไรไปแล้วบ้างหรือว่าทำอะไรอยู่วันพุธที่ผ่านมากลายเป็นดราม่า บางท่านบอกว่าเนื้อหาสาระก็ส่วนหนึ่งแต่กลายเป็นว่าจุดโฟกัสหรือไฮไลท์ดันไปอยู่ที่การปะทะคารมระหว่างนายกกับนักข่าว คือมีนักข่าวเนี่ยถามนายกว่า มีการรุกล้ำพื้นที่เข้ามาในสองร้อยเมตรแล้วนะคะท่านนายก แม่ทัพภาคที่สองเป็นคนยืนยันแล้วแต่แทนที่นายกจะชี้แจงนายกกลับผายมือไปที่รองนายกภูมิธรรม แล้วบอกว่าไปด้วยกันไหมคะ ไปดูหน้างานหรือยังคะ เกิดการปะทะกันกับนักข่าวทั้งน้ำเสียงและสีหน้าครับ
มามาแล้วนะคะสองร้อยเมตร
ค่ะ หน้าได้ได้ดูหน้างานนะคะ
อ่าล้ำมาแล้วค่ะแม่แม่ทัพภาคที่สองพูดชัดเจนค่ะล้ำมาแล้วสองร้อยเมตรสองร้อยเมตรค่ะล้ำมาแล้วค่ะ
เดี๋ยววันนี้จะไปอ๋อ ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่ใช่
ใช่ใช่ไหมคะอ่า
นี่ไงคะนี่จะไปดูไปด้วยกันเลยก็ได้
อ่าอ่าดีค่ะดีไม่ไปค่ะเขาไม่เขาไม่พาไป
ไปด้วยกันเลย อ๋อเขาไม่พาไป
ค่ะ ใช่
เขาไม่พาไป ไม่เป็นไรนะคะ
ไม่ค่ะไม่ค่ะไม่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 เสียใจค่ะเขามาถามกับนายกได้
อ๋อโอเคโอเคนึกว่าเสียใจจะเลยบอกไม่เป็นไรนะคะ
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
เป็นไรปะคะ
เปล่าค่ะยิ้มค่ะ
นักข่าววันนี้ดุจังเลย
อ๋อไม่ดุค่ะ
ไม่เป็นไรครับ นายกผมไม่เป็นไรครับนะอ๋อนายกถามนักข่าวคนนั้นเนี่ยมันกลายเป็น แหมมาแย่งพื้นที่เรื่องของเนื้อหาสาระไปนะฮะและสุดท้ายเนี่ยนายกก็ไม่ได้ตอบว่าที่เขาล้ำมาสองร้อยเมตรเนี่ยคือจะทำยังไงเอาไม่เป็นไรครับนักข่าวก็เลยไปถามคนข้างๆเสื้อเขียวฮะคุณภูมิธรรมรองนายกและรัฐมนตรีกลาโหม ก็บอกว่าเป็นที่มาของการเสนอการปิดด่านใช่หรือไม่ รวมไปถึงกระแสข่าวที่บอกว่าไอ้เรื่องปิดเปิดด่านเนี่ยก่อนที่จะมีอัปเดตวันนี้เนี่ยนะครับฝ่ายของกัมพูชาเนี่ยรัฐมนตรีกลาโหมเขาโทรมาหาคุณภูมิธรรมแล้วขอร้องว่าอย่าปิดใช่ไหมปรากฏคุณภูมิธรรมเนี่ยบอกเลอะเทอะ แต่ยอมรับว่าโทรคุยกันจริงเป็นการต่อรองว่าจะไปคุยกันในคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมหรือเรียกสั้นๆว่า เจ บี ซี วันที่ สิบสี่ มิถุนายนนี้ คุณผู้ชมครับนอกจากนี้คุณภูมิธรรมได้ลงพื้นที่ไปที่บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา บริเวณช่องบกอุบลราชธานีจุดที่มีการปะทะกันก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมาแล้วกัมพูชาเนี่ยเขารุกล้ำเข้ามาบริเวณโนแมนแลนด์มันคือจุดที่ไทยกับกัมพูชาเนี่ยยังตกลงกันไม่ได้ ฝ่ายกัมพูชาก็อ้างขีดของเขาเราก็ขีดของเราเพราะฉะนั้นจุดนี้เนี่ยมันตกลงกันมานานมากแล้วว่างั้นไม่มีใครห้ามใช้หมายถึงว่าไม่มีใครสามารถใช้ตรงนี้ได้ ถ้าคุณล้ำเข้ามาคุณต้องออกไปเราล้ำเข้าไปเราก็ต้องถอยประเด็นคือตอนนี้เขาล้ำมาแต่เขาไม่ถอยไงฮะเนี่ยตรงนี้ก็เลยลงพื้นที่ไป ปรากฏว่าแม้ว่าคุณภูมิธรรมจะย้ำนักย้ำหนา เราขอคุยผ่าน เจ บี ซี แต่กัมพูชาบอกฉันไม่คุยอ่ะ ฉันไม่คุยและไม่ใช่แค่ตรงนี้ด้วยเขาออกแถลงมาเลยบอกว่า ปราสาทต่างๆตาเมือนทมตาเมือนโต๊ดตาควายและช่องบกนู่นฮะฉันจะไปศาลโลกกัมพูชาว่าแบบนี้ แต่ถามว่าแล้วกัมพูชายังจัดประชุมไหม เจ บี ซี เนี่ยเบื้องต้นยังจัดประชุมอยู่นะฮะแต่ไม่แน่ใจว่าจะคุยอะไรกัน ต่อมาเมื่อวานมีการประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาตินานกว่าสองชั่วโมง สุดท้าย เหมือนกับเป็นการแถลงว่าความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลกับกองทัพยังเป็นเอกภาพยังดีอยู่เพราะไม่ได้มีอะไรชัดเจนนักว่าเราจะตอบโต้กัมพูชาอย่างไร แต่นายกย้ำว่าเราจะเลือกสันติวิธีในการตอบโต้ ปรากฏมีคำถามเด็ดจากนักข่าวที่ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ทั้งสองด้านบางคนบอกนักข่าวถามอะไรเนี่ย บางคนบอกนายกตอบอะไร คือนักข่าวถามว่าบ้านจันทร์ส่องล่าหรือบ้านของนายกถ้าโดนแบบนี้เองเนี่ยนายกจะแก้ปัญหาอย่างไรให้รวดเร็วกว่านี้ไปฟังว่านายกตอบว่าอะไรครับ
ที่การเจรจาและกองทัพก็ออกมายืนยันแล้วว่าตอนนี้เหตุการณ์ทุกอย่างก็เตรียมพร้อมทุกรูปแบบสำหรับการ สถานการณ์ทุกๆสถานการณ์ซึ่งกองทัพเองเนี่ยทราบอยู่แล้วว่า เหตุการณ์หน้างานเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็มันต้องปะทะหรือยังนะคะอันนี้ก็เป็นการตัดสินใจของกองทัพที่เราก็ให้ที่หน้างานเนี่ยต้องดูเลยว่าใช้สันติวิธีให้ได้มากที่สุดซึ่งตอนนี้ไม่มีใครช้าในเรื่องนี้ค่ะทุกคนทำกันหมดแล้วแล้วก็คุยกันหมดแล้ว
ขณะที่คุณภูมิธรรมครับได้ปรากฏภาพว่าไปร่วมหารือกับพลเอกเตียเซยฮารองนายกและรัฐมนตรีกลาโหมของกัมพูชาภาพนี้ยืนยันว่าเราได้ยื่นข้อเสนอไปให้กัมพูชาถอยไปสองร้อยเมตรเหมือนปีที่แล้วถ้าทำได้ทุกอย่างจะจบลงได้ด้วยดีครับ
ไม่ได้ไม่ได้ กังวลเรื่องที่จะต้องมีการสู้รบกันแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นการสูญเสียซึ่งเรายังไม่อยากให้ไปถึงตรงนั้นในความสัมพันธ์ที่เคยมีอยู่เนี่ยมันน่าจะคุยกันได้ นะครับก็ได้คุยกันโดยรวมเนี่ยก็ สุดท้ายโดยสรุปก็คือผมก็ฝากไปว่า เอ่อเมื่อเราคุยกันแล้วเข้าใจความจุดยืนของแต่ละฝ่ายแล้วเนี่ยก็ฝากเข้าไปว่าเราอยากให้เป็นการคุยจำกัด
ไม่แน่ใจว่าไปคุยแบบใดเพราะว่าต่อมาครับกระทรวงกลาโหมกัมพูชาออกมาโพสต์บอกขอปฏิเสธคำขอของไทยฮะ เขาไม่ถอยฮะเขาไม่ถอนฮะแถมยังกล่าวอ้างว่าจุดนั้นเนี่ยอยู่ในเขตอำนาจอธิปไตยของกัมพูชาอีกฮะ เขาบอกเขาอยู่มานานแล้วครับเพราะฉะนั้นนั่นคือที่ของเขานะฮะล่าสุดวันนี้คุณภูมิธรรมไม่อยู่เฉยออกแถลงการตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าสวนกลับกัมพูชาหลังจากไม่ยอมถอนทหารนี่ฮะ บอกว่าคุณไม่ถอนใช่ไหมดูตัวดำๆฮะ เราเองจำเป็นต้องเพิ่มมาตรการและเสริมกำลังด้วยเช่นกัน นี่ฮะ นี่คือสิ่งที่ออกมาตอบโต้กลับวันนี้ ขณะที่ไปดูความเห็นของหม่อมหลวงณัฐกรเทวกุลหน่อยครับนักวิเคราะห์การเมืองชื่อดังหรือว่าหม่อมปลื้ม หม่อมปลื้มบอกว่าเราต้องยกระดับสัญญาณไปถึงกัมพูชาว่าคุณไม่มีสิทธิ์ลุกล้ำเราต้องกระชับพื้นที่และคนที่ต้องออกมา take action ต้องเป็นนายกรัฐมนตรีครับ
ปัญหานี้มันจบไปจะวิจารณ์นายกเยอะ
ครับ
นายกก็ต้อง take action ในระดับที่คนมองว่านายกคือนายกไม่ใช่ภูมิธรรมคือนายก มันสำคัญ
ครับ
ในยามคับขันมาตรการทางการทูตซึ่งเข้มข้นมากขึ้นและการที่ใช้ภาษาซึ่งมีความเป็นสุภาพบุรุษน้อยลงทางการทูตเนี่ยเพื่อส่งสัญญาณให้ชัดเจนว่าประเทศไทยพร้อมใช้กำลังเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องสื่อสารให้ตรงถึงฮุนเซน
อืม ครับ
และฮุนมาเน็ต
อืม ไปดูแถลงการจากสี่เหล่าทัพนะครับกองทัพไทยกองทัพเรือกองทัพอากาศสำนักงานตำรวจแห่งชาติทั้งสี่เหล่าทัพแสดงเจตนารมณ์หนุนกองทัพบกในการปกป้องอธิปไตยและความปลอดภัยของประชาชนคุณผู้ชมฮะนักข่าวของเราตอนนี้ลงพื้นที่ไปคุยกับชาวบ้านที่หมู่บ้านโนนสูงอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีจุดนี้ห่างจากช่องบกที่ปะทะกันแค่หกกิโลเมตร ชาวบ้านพูดเป็นเสียงเดียวกันแม้จะเคยอยู่ในเหตุการณ์สู้รบมาแล้วหลายครั้งแต่ก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นอีกครับ
ในครอบครัว พยายาม นอนครึ่งหนึ่งไม่นอนครึ่งหนึ่งอย่างนี้นะ
ก็นอนแบบ ผวา
แมนครับ
ค่ะ ตอนนั้นน่ากลัวไหมคะแม่
โอ้ยเสียงปืนตกแถวนี้แซวล่ะค่ะ
โอ้ ปีหนึ่ง เต็มเต็ม ชาวบ้านไม่ได้ทำนาทำไร่เลยมีชาวบ้านไปหาของป่าเหยียบกับระเบิดขา ขาดตาย เป็นสิบสิบเนี่ย
ท้ายที่สุดแล้วนะครับผมเชื่อว่าทุกฝ่ายไม่มีใครอยากให้สงครามการสู้รบเกิดขึ้นหวังว่าเรื่องนี้จะจบลงได้ด้วยโต๊ะเจรจานะครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ